สวัสดีค่ะพี่น้อง หลายคนบอกว่ามึงคือบ่เอาเรื่องส่วนตัวของเจ้าของมาเว้าแหน่ เป็นหยังคือมักโสหลอแสแหลไปเอาเรื่องของผู้อื่น ผู้นั้นผู้นี้มาเว้า เอาตัวเองให้รอดก่อน นี่เด้อพี่น้องคำที่เพิ่นเว้าเพิ่นว่า หรือบ่ก็ว่าอีผู้ร้ายคักจั่งซั้นจั่งซี้ก็ช่างแล้วนี่มันเป็นหน้าที่ของข้อยเนาะ เออ เมื่อมีข่าวเกิดขึ้นมาข้อยเป็นนินทาข่าวข้อยมักเบิ่งข่าว ข้อยก็เอามาเล่าสู่พวกเจ้าฟัง เป็นหยัง มันผิดแปลกมากนักหรือ ข้อยคิดไปว่าอันใดพอเว้าข้อยก็เว้า แต่ข้อยก็บ่ได้ว่าสิไปโจมตีผู้ใดโดยมักง่าย เอาเว้าความจริง หั้นว่าเรื่องส่วนตัวของข้อยหมู่เจ้าอยากฟังข้อยก็สิมาเล่าให้ฟังเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เป็นคนมักปิดมักบังอิหยังปานนั้น แต่ลางเทื่อลางอย่าง เรื่องส่วนตรงส่วนตัวของข้อย ข้อยมันบ่แม่นคนสาธารณะเนาะ มันอาจสิบ่ได้มีคนสนใจหรือมีคนต้องการอยากรู้อิหยังมากมายขนาดนั้น ข้อยก็เลยบ่ได้ออกมาเล่า แต่หลายๆอย่างลางเทื่อลางตอนในช่วงเวลาที่ข้อยไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ข้อยก็เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะ บ่แม่นว่าอิหยังดอก ข้อยมันเป็นคนปากบ่อนเนาะพี่น้อง เห็นอันนั้นเห็นอันนี้มาก็เก็บมาเล่าเก็บมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง บ่ได้คิดอิหยังมากมาย สำหรับข้อย ข้อยเว้าในมุมมองของข้อย และข้อยเว้าในมุมมองของการที่ข้อยไปเสพข่าวไปเบิ่งไปติดตามพวกเพิ่น และเอาเรื่องของพวกเพิ่นมาเว้ามาลงช่องของตัวเอง แต่ข้อยบ่ได้ไปใส่ร้ายบ่ได้ไปเว้าเสียเสียหายหายให้เขาเดะ เว้าก็เว้า ข้อยเว้าแค่ว่า ควรสิจั่งซั้นควรสิจั่งซี้ หลายคนบอกว่า เอ้าเขารวยอยู่แล้ว เขาจั่งซั้นจั่งซี้อยู่แล้ว เราบ่ได้เว้าฮอดความรวยของเขา เราเว้าฮอดการตัดสินใจฮอดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้าเป็นเราเราสิตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้ แค่นั้นเอง เราบ่ได้ไปเว้า เอ่อ มาลีจี้โจดไปทั่วไปทีปเดะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ไปด่าเขาหยาบหยาบคายคายหรือไปด่าโคตรเขาอย่างกับลางคนไปด่า เออ ลางเทื่อลางคลิปลางตอนข้อยอยากเว้าข้อยก็เว้า ลางตอนข้อยบ่อยากเว้าข้อยก็ปล่อยผ่าน มันเป็นไลฟ์สไตล์ของข้อยเอง เออ ข้อยนำเสนอในมุมมองของข้อยในไลฟ์สไตล์ของข้อยว่าข้อยคิดเห็นอิหยังยังไงในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นแบบนี้ แต่เว้าอีหลีถ้าสมมุติหลายหลายคน อยากฟังเรื่องราวของข้อย อยากฟังประวัติ อยากฟังความเป็นมาของข้อย ข้อยก็สิเล่าสู่ฟัง ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ คันอยากสิรู้จักกันมากขึ้น หรือว่าอยากสิ อ่า รู้เรื่องส่วนโตส่วนโตของข้อย ข้อยเป็นคนบ่ได้ปิดปิดบังบังอิหยังขนาดนั้น เออ ข้อยก็มีเรื่องเล่าในครอบครัวของข้อยเหมือนกัน แต่ข้อยมีความรู้สึกว่า มันบ่มีผู้ใดมาอยากรู้ความในของพวกข้อยไง เออ ข้อยมันบ่ได้เป็นคนดัง ข้อยก็เลยทำข่าวหรือนินทาข่าวแต่ในสิ่งที่ข้อยไปเบิ่ง ไปสังเกต ไป อ่า อ่าน หรือว่าไปติดตาม หรือว่าไปอิหยังมา แค่นั้น และข้อยก็เหมือนกับว่า บอกบ่ถูก ถามว่าข้อยอยากเป็นนักข่าวบ่ ข้อยก็บ่ได้อยากเป็นนักข่าวปานนั้นเดะพี่น้อง แต่ข้อยอยากเว้าในสิ่งที่ข้อยอยากเว้า ข้อยบ่อยากเว้า ข้อยเอาไม้มาคีบปากข้อยก็บ่เว้าเดะพี่น้อง เออ เรื่องลางอย่างลางแนว ลางเทื่ออยากสิมาตั้งกล้องนินทาให้พี่น้องได้สู่ฟัง แต่ก็คิดไปว่า เออ เรื่องส่วนตัวของเรา เราบ่แม่นคนดัง ผู้ใดสิอยากฟัง แม่นบ่ล่ะ เออ เขาก็อยากฟังในเนื้อข่าวในอิหยังที่มันดังดัง ที่มันเป็นกระแส ที่มันเป็นดราม่าเนาะ ก็เลยต้องเอาเรื่องพวกนี้ออกมาเว้า เออ หลายคนก็เห็นนำก็ เออ ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะ หลายคนอาจจะแบบว่า โอ๊ย ฟังแล้วกูขัดหู อีห่านี่เว้าอิหยังก็บ่รู้จั่งซี้อะ เออ เขาก็ออกมาต่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับข้อย ข้อยก็ปล่อยผ่านแหม ข้อยบ่ได้รู้สึกอิหยังมากมายขนาดนั้น ข้อยรู้สึกแค่ว่าเขาบ่ได้รู้จักตัวตนของเราดี ดีส่ำตัวของเราเอง แล้วก็หลายอย่างหลายสิ่งก็ต้องยอมรับว่าเราเองก็เอาตัวบ่รอดเหมือนที่เขาเว้าอีหลี แต่อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของเรา มันก็เป็น อ่า ช่องทางรายได้ของเราอีก ณ จุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราก็พยายามเอาตัวรอดในครอบในครัวของเราเหมือนกันเนาะ เออ ข้อยบ่แม่นว่าการที่ข้อยมานั่งเว้ามานั่งนินทาข่าว ข้อยสิบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเลย ข้อยก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของข้อยอยู่ แต่เมื่อข้อยติดตามข่าว เมื่อข้อยเห็นข่าว เมื่อข้อยนั่งฟังข่าว ข้อยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเว้า ขึ้นมานินทาสู่พวกเจ้าฟัง ว่า เออ ในมุมมองของข้อย ในมุมมองการที่ข้อยเห็นข่าวนั้นข่าวนี้ ข้อยรู้สึก ข้อยมีความคิดเห็นแบบนั้นแบบนี้ ก็เอามาลงสู่กันฟัง ส่วนผู้ใดบ่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของพวกเจ้า ส่วนผู้ใดเห็นนำก็ขอบคุณค่ะ ส่วนผู้ใดที่แบบว่ากดติดตาม กดให้กำลังใจกันก็ขอบคุณหลายๆเนาะ เออ แต่ผู้ใดที่สนใจเรื่องส่วนตัวของข้อยก็คอมเมนต์บอกข้อยแหน่ เพื่อข้อยสิได้เอามาเล่าสู่ฟัง เออ บ่แม่นว่าข้อยบ่อยากเล่าดอก ข้อยก็อยากเล่า ลางเทื่อข้อยมักนินทาเนาะ เออ ข้อยเป็นคนปากบ่อน คือข้อยว่านั่นแหละ เว้าแนวนั้นเว้าแนวนี้เว้าได้อยู่หมดมื้อนั่นล่ะพี่น้อง ว่าแต่ว่าสนใจอยากสิฟังบ่แค่นั้นล่ะ เออ